ครับ
ไปต่อกันสำหรับการเตรียมตัวที่คุณผู้ชมจะได้ไปชมงานดีๆที่ชื่อว่าสถาปนิกทักษิณ57
อืม ครับ
ก่อนงานจะเริ่มพรุ่งนี้วันนี้เรามีข้อมูลให้ก่อนว่างานนี้
ครับ
เราจะได้รู้เรื่องอะไรบ้างรับชมเรื่องอะไรกันบ้างนะคะปีนี้เขาจัดภายใต้ทีมงานบ้านเมืองใจดีเรียกว่าจะเน้นเอกลักษณ์ของคนทางใต้โดยเฉพาะค่ะสะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์แล้วก็การออกแบบสถาปัตยกรรมที่เรียกว่าสามารถเข้ากันได้กับทุกเพศทุกวัยทีเดียวค่ะ
ครับ
วันนี้ทีมข่าว 93 News มีโอกาสไปพูดคุยกับทางด้านนายสุรัตน์ ภัทรภูติค่ะ ท่านเป็นประธานกรรมาธิการสถาปนิกทักษิณได้เปิดเผยนะคะว่ามหกรรมงานแสดงเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมสำหรับภาคใต้ จัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์กรรมาธิการสถาปนิกทักษิณและก็บริษัท TTF International จำกัดค่ะ ซึ่งเป็นงานสถาปนิกระดับภูมิภาคของภาคใต้เรียกว่าเปิดกว้างให้ผู้ประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมหรือผู้ที่เกี่ยวข้องได้เผยแพร่ความรู้ด้านวิชาการ แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น ระหว่างองค์กรกับผู้เกี่ยวข้องตลอดจนผู้ที่สนใจทั่วไป ให้มีความรู้นะคะ แล้วก็ยังตระหนักถึงคุณค่าของวิชาชีพนี้มากขึ้นด้วยค่ะ
ครับ ในส่วนของทางกรรมาธิการสถาปนิกทักษิณนะครับก็ให้ความสำคัญกับการเผยแพร่วิชาชีพสถาปัตยกรรมออกไปสู่ประชาชนออกไปสู่ตลาดโดยรวมนะครับโดยเฉพาะสถาบันการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมศึกษาโดยมีโครงการแข่งขันสถาปนิกน้อยทุกปีโดยให้โรงเรียนในจังหวัดสงขลาส่งเข้าแข่งขันประมาณ 80-100 คนเลยทีเดียว
ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีเรื่องของการประกวดแบบและทักษะในระดับนักเรียน ปวช ปวส และปริญญาตรี โดยในภาคใต้นะครับมี 15 สถาบันด้วยกัน โดยในปีนี้ได้เปิดให้ส่วนกลางเข้ามามีส่วนร่วม มีสถาบันการศึกษา ได้ส่งนักศึกษาเพิ่มอีก 3 สถาบัน ก็คือเทคโนโลยีพระจอมเกล้าราชกระบัง เทคโนโลยีวิทยาเขตอุเทนถวาย และวิทยาเขตคลอง 6 โดยเห็นว่ากรรมาธิการสถาปนิกให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นอย่างมากครับ
ส่วนทางด้านอาจารย์การเพียรเจริญประธานกรรมการจัดงานสถาปนิกทักษิณท่านก็เปิดเผยนะคะว่าสำหรับรูปแบบการจัดงานปีนี้เน้นนะคะให้มีกลิ่นอายความเป็นท้องถิ่นอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของภาคใต้ภายใต้ทีมงานบ้านเมืองใจดีค่ะซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าผลงานของการออกแบบสถาปัตยกรรมนั้นสามารถเข้ากันได้กับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเด็กสตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุคนพิการและคาดว่าจะมีผู้พิการเพิ่มมากขึ้น10 ล้านคนค่ะให้สามารถดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขสะดวกและปลอดภัยอีกทั้งยังเป็นเวทีนำเสนอผลงานเทคโนโลยีด้านสถาปัตยกรรมในระดับภูมิภาคพร้อมทั้งเผยแพร่ความรู้ด้านวิชาการสู่สาธารณชนด้วยค่ะ
ครับกิจกรรมภายในงานนะครับก็จะได้พบกับนิทรรศการผลงานจากทางสมาคม
ค่ะ
นิทรรศการ ผลงานด้านวิชาชีพสถาปัตยกรรมภูมิภาค นิทรรศการผลงานสถาปัตยกรรมภาคใต้ดีเด่น และนิทรรศการผลงานจากสถาบันการศึกษา รวมถึงงานจัดแสดงอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์ วัสดุก่อสร้างจากบริษัทชั้นนำ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย อาทิการจัดการฟังบรรยาย และการอบรมหลักสูตร การออกแบบอาคาร และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนชราและผู้พิการในวันที่ 8-9 กุมภาพันธ์ 2557 โดยในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา และวันที่ 9 กุมภาพันธ์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา เพื่อเป็นแนวทางในการออกแบบสิ่งปลูกสร้าง และอาคารให้เหมาะสมกับคนชราและผู้พิการ กิจกรรมคลินิกหมอบ้าน การแข่งขันทักษะเชิงสถาปัตยกรรม กิจกรรมสถาปนิกน้อย ที่ให้น้องๆได้ร่วมกันแข่งขันทักษะในการวาดภาพ และประดิษฐ์ดินน้ำมันนะครับ การประกวดผลงานด้านสถาปัตยกรรมของนักเรียนนักศึกษา และกิจกรรมให้ความรู้แก่ประชาชนอีกด้วยนะครับ
ผมคิดว่าในท่ามกลางการแข่งขันในวงการสถาปัตยกรรม ซึ่งค่อนข้างจะขยายวงกว้างไปเรื่อยๆเนี่ยฮะ สถาปนิกหลายๆท่านมองย้อนกลับมาถึงรากของตัวเอง เพราะงั้นท่านจะเห็นในลักษณะของงานอย่างเช่นงานที่เรานำมาแสดงเนี่ยนะครับ ทิศทางเนี่ยมันจะ กลับไปสู่เรื่องของสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นนะครับ ซึ่งเป็นการออกแบบแล้วก็วิเคราะห์ แสดงออกมาในรูปแบบของงานสถาปัตยกรรมที่ตอบสนองลักษณะภูมิประเทศ นะครับ ของเฉพาะถิ่นมากยิ่งขึ้นนะฮะ15 ปีที่แล้วเราจะเห็นเป็นงาน modernization มากแต่ผมคิดว่า 3-4 ปีที่ผ่านมาหรืออีก 5 ปี คงจะเห็นลักษณะของงานพื้นถิ่นนะครับมากขึ้นครับ
แล้วความนิยมณตอนนี้โดยภาพรวมเป็นยังไงบ้าง งาน
ผมว่าดีนะ ในภาพรวมก็ดีคือนักลงทุนก็สนใจสถาปนิกในท้องถิ่นมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้าเองทั้งกลุ่มลูกค้าที่เป็นบ้านที่เป็นอสังหาหรือเป็นนักลงทุนขนาดใหญ่ก็เห็นความสำคัญของ การใช้บริการวิชาชีพสถาปนิกมากยิ่งขึ้นนะครับเราเข้าไปเป็นที่ปรึกษา เราเข้าไปเป็นคนที่กำหนด conceptual design ตั้งแต่เริ่มต้นเราเข้าไปเป็นคนวิเคราะห์โครงการทั้งทางด้านเรื่องเศรษฐกิจตั้งแต่เริ่มต้นมากยิ่งขึ้นครับ
แล้วมองว่าในปีหน้าเนี่ยค่ะจะเป็นเทรนด์ไหนมา
ผมก็ยังยืนยันนะฮะว่าคงไม่เปลี่ยนแปลงมากนะครับถ้าในเรื่องของฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยก็น่าจะเป็นเรื่องของ อสังหาเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับแล้วฝั่งตะวันตกก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวก็ยังจะบูมอยู่ นะครับ
แล้วก็ทิศทางในปี 58
ครับ
ที่กำลังจะมา
ครับ
ค่ะสถาปนิกจะมีการพัฒนาหรือว่า อะไรยังไงบ้าง
58 ที่พูดกันถึงเรื่อง AEC พูดกันมากเลยนะครับซึ่ง ทางสมาคมสถาปนิกสยามก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับในส่วนกลางก็ดีหรือแม้กระทั่งฝ่ายที่กำกับในเรื่องของกฎหมายผ่านทางสภาสถาปนิกก็ดีนะครับก็มีความตื่นตัวแล้วก็ ให้ความรู้เรื่องนี้กับสมาชิกอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเรามีการทำข้อตกลงร่วมกันกับ สมาชิกอาเซียนทั้ง10ประเทศนี้ความก้าวหน้าในการลงนามในข้อตกลงเรื่องของการความร่วมมือทางด้านวิชาชีพก็ก้าวหน้าไปพอสมควรนะครับ เรามีการเตรียมตัวที่จะเข้าไปสู่ ความเป็นสถาปนิกอาเซียนนั่นก็หมายความว่าการที่เคลื่อนย้าย วิชาชีพระหว่างประเทศนะฮะ ผมคิดว่าทิศทางก็คงจะเป็นไปได้ด้วยดีในขณะเดียวกันเนี่ยความสามารถของสถาปนิกไทยก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าชาติใดนะครับเรามีจุดเด่นเรื่องของการออกแบบที่โดดเด่นฝีมือเราไม่เป็นรองใครใน10ประเทศนี้นะครับทั้งด้าน conceptual ทั้งเรื่องของ presentation ครับอาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีการก่อสร้างซึ่งอันนั้นก็ไม่น่าจะเกินความสามารถของพวกเรา แต่จุดเด่นก็คือเราเก่งเรื่องของการออกแบบนะครับมากกว่าประเทศหลายๆประเทศในแถบอาเซียนทีเดียวนะครับ
ภายในงานเนี่ยค่ะมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างส่วนไฮไลท์
ครับผมตัวในงานสถาปนิก ทักษิณครั้งนี้เนี่ย เนื่องจากทีมงานเราเป็นบ้านเมืองใจดีเพราะนั้นคอนเซปต์เลยก็คือว่ากิจกรรมทุกอย่างก็ควรจะปลูกฝังตัวนี้เข้าไปในต่างๆเช่นกิจกรรมของนักศึกษาของสถาบันการศึกษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นส่วนของการประกวดแบบโจทย์ก็จะกลายเป็นบ้านใจดี ให้นักเรียนลองดูว่าจะ support อุปกรณ์ออกแบบยังไงให้กับกลุ่มผู้ใช้ที่เรามีโจทย์ว่ามีคนพิการบ้างมีคนแก่บ้างนะแล้วก็มีส่วนของแข่งขันทักษะ ซึ่งก็จะมีเด็กปีนี้หลายโรงเรียนปีนี้15 สถาบันมาจากหลายจังหวัดรวมทั้งส่วนกลางด้วย ส่วนสัมมนาเราก็จะมีสัมมนาที่เป็น2วัน มีแต้มพวต นะครับจากสมาคม อันนี้2วันก็เป็นเกี่ยวกับสัมมนาของการออกแบบเพื่อคนทั้งมวลเลย นะครับ แล้วก็เราก็ยังมีประชุมเครือข่าย Universal Design ก็คือมาคุยกันเรื่องปัญหาของผู้ที่ปฏิบัติ กิจกรรมเกี่ยวกับเรื่อง ผู้คน การออกแบบเพื่อคนทั้งมวลเนี่ยนะครับได้เข้า มาถกปัญหาการมีผู้พิการมาคุยมาให้สถาปนิกทราบว่า เขาเจอปัญหาอะไรบ้างในการดำรงชีวิตประจำวันนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นส่วนของนิทรรศการ นะครับนิทรรศการก็จะมีทั้งของสถาบันการศึกษาของออฟฟิศสำนักงานสถาปนิกแล้วก็นิทรรศการในส่วนของผลงานประกวดแบบสถาปัตยกรรมดีเด่น นะครับแล้วก็แข่งขันทักษะครับผม ก็เยอะเลยฮะสถาปนิกน้อยอีก สถาปนิกน้อยก็พาเด็กๆมา วาดรูปปั้นดินน้ำมันในหัวข้อบ้านเมืองใจดี นะครับ
อาจารย์ก็อยากให้เน้นย้ำอีกครั้งค่ะว่า
ครับผม
จัดวันไหนที่ไหนอะไรยังไงก็
ตอนนี้ที่งานของเราจัดที่ Convention Hall Central Festival หาดใหญ่นะครับในวันที่ 7 8 9 ก็วัน เสาร์อาทิตย์ ก็จะมีส่วนสัมมนาแล้วก็นิทรรศการก็เปิดอยู่ตลอดจนถึงประมาณ 2 ทุ่มนะครับก็อยากเรียนเชิญทุกท่านมาชมผลงานของพวกเราแล้วก็มาฟังสัมมนาด้วยครับ
ครับ
ค่ะพรุ่งนี้ 8 กุมภาก็จะมีพิธีเปิดประมาณ 4 โมงเย็นก็เชิญชวนร่วมงานกันได้จะได้รู้ว่าการออกแบบของเรานี่ไม่แพ้ชาติใดๆในอาเซียนเลยทีเดียวนะคะ
ครับและที่สำคัญนะครับอย่างที่อาจารย์การเพียรเจริญบอกนะครับบอกว่าคือจะให้โจทย์เด็กๆนักศึกษานะครับว่าในบ้านหนึ่งหลังเนี่ยนะครับว่าจะมีทั้งเด็กมีคนพิการมีคนชราอยู่เด็กๆจะมีการออกแบบมีแนวคิดสร้างสรรค์ออกมาอย่างไรก็ถือว่างานนี้นะครับพลาดไม่ได้น่าจะไปเที่ยวไปชมดูนะฮะ
ค่ะ บ้านใจดีจะเป็นยังไงของแต่ละคนนี่น่าสนใจทีเดียวค่ะ
ครับ